ท่านผู้ชมครับเบิ่ง การปล่อยน้ำลง แปลงนาครับ ตอนนี้ หลังจากที่เราสูบน้ำ คลองที่6นี่ เข้าแปลง น้ำมันก็บกไปแล้วครับ เพราะว่าตอนนั้นเราอยากเบิ่งปลาก็เลย สูบน้ำจาก คลอง6นี่ ก่อนปรากฏว่าน้ำไฮ่นี่เต็มๆนี่บกเพราะว่ามัน บ่ได้รับน้ำมาดน เนื่องจากว่าเขาปล่อยให้แห้ง25 มื้อครับ ทั้งน้ำเมื่อวานก็ น้ำ แห้งลงเพราะว่าน้ำหน้าดินมันหมดครับ น้ำนี่ให้นี่ก็ได้นิดเดียว เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเอาน้ำตามระบบของเราใส่ ตอนนี้คือระบบ ที่เขาวางไว้แล้ว เป็น น้ำบาดาลครับ ตอนนี้น้ำมาทางบายพาส เราสามารถปล่อยน้ำเข้า ทุกแปลงได้ครับ ทุกแปลงก็สิมีสายจาก ท่อบายพาสมาลงหน้า ตอนนี้ ก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับ ตอนเช้าที่ผ่านมานี่ เขารดต้นไม้ครับรดต้นไม้ จากสายเมน ปรากฏว่าสิมีสองสายครับ เนี่ย เอารดน้ำต้นไม้เห็นร่องรอยหดอยู่นี่ครับ นี่ ด้านนี้ ด้านนี้ครับ ปลูกไม้ตาม แนวถนนไปครับ แต่ยังบ่ทันได้เพียงพออยู่ก็สิหามาปลูกอีก เพราะว่าเขาจัดระบบน้ำไว้แล้วนะครับ ทุกแปลงก็สิมีสายลง นี่แปลงนี้ก็มีสายลงครับ นี่แปลงนี้มีสายลง อาจจะใส่ทั้ง สายเดียวนี่อาจจะลงทั้งแปลงโอ้แปลง ที่สองแปลงที่หาลงพุ่นครับ แปลงที่สี่ลงสายนี้ นี่แปลงที่ 3ก็มีสายลงครับแปลงที่ 2ก็ลงทางด้านนั้นครับ แต่เรา สูบน้ำจากบ่อ จากคลองที่2เนี่ยขึ้นแปลงที่2ผ่านมาเมื่อกี้นี่ครับ ทำให้น้ำ จากคลอง ที่3ไหลย้อนกลับมาคลองที่2ปรับระดับน้ำไว้ ถ้าว่าฝนใหญ่มาก ก็ หน้าน้ำก็ล้นตัวนี้กำลัง เฮ็ดอยู่ในสภาพจะล้น มันไหลลง คลอง จากคลองที่1 2ก็สิไหลตามท่อนี่ครับ ไปคลองที่3คลองที่3ถ้าหากว่า น้ำเกิน จำนวน ก็สิลงไปข้ามมาคลองที่4ลอดถนนมา คลองที่มากกว่า คลองที่4รับบ่ได้ก็ลง คลองสาธารณะต่อไปครับ นี่ครับเขา เดี๋ยว เอาลงใน แปลงที่6กับแปลงที่5ก่อน แต่เมื่อมันเต็มแปลง6แปลง5มันก็สิ น้ำก็สิไหลมาจากแปลง6ก็มาแปลง5จากแปลง5มีท่อระหว่าง อยู่กับตรงกลางระหว่าง แปลงเนี่ย จากแปลง ที่5มาแปลงที่4นะครับ ก็เลยบ่จำเป็นต้องเปิดนี้ เปิด สายบายพาสที่มาลงแปลงที่4โดยตรง เบิ่งเขาครับ เขาที่ เขาปล่อยให้มันแห้งแล้งมา25 มื้อ เพื่อให้มัน ให้รากฝอยมันงอกออกด้านข้าง เมื่อมันได้น้ำใหม่ มันก็คงสิซอยกันหาอาหารครับ บัดนี้แหละบัดก็สิแตกกอ ทำนา แบบเปียกแห้งครับ ตอนนี้กำลังเป็นหน้าเปียก หน้าเปียกอีกจักมือก็ยังสิปล่อยให้แห้งอีก เดี๋ยวก็ยังติดตามตอนต่อไปนะครับเนาะ ผลสิออกมาจังใดก็ หากท่านผู้ชมติดตาม ก็สิเห็น เพราะว่าทางพ่อศักดิ์แม่แก้วช่องมานาเฮานี่ก็สิอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันไปจนตลอดจนสิเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วครับ ว่ามันสิได้ผลส่ำใด ข้าวสิปล่อยให้มันทนแล้งแล้วก็แตกราก มันสิซอยกันแตกกอได้ส่ำใด ก็สิเห็นกันนะครับเนาะ นี่คือสภาพ นี่ครับ เครื่องที่สูบน้ำเพิ่งปิด เพราะว่าถ้าสูบไปหลายกว่านั้นมันก็ล้น จากแปลงที่ 2 ครับ เลยปิดไว้ นี่ก็เก็บปลาไปแล้วเมื่อกี้นี่ครับ กำลังนำไปเฮ็ดอาหารกันอยู่ นี่คือสภาพทั่วๆ ไปของพื้นที่มานาเฮาครับ นี่เป็นบาดาลซัมเมอร์ตัวที่ 2 ซัมเมอร์ตัวที่ 1 ก็อยู่ข้างบนครับ ในการเปิดนี่เขาสิใช้ซัมเมอร์สองตัวซอยกัน ซัมเมอร์ที่มีแรง 1 นิ้ว แล้วท่อออก 1 นิ้วครับ อ๋อ ตัวนี้หลวมครับ เดี๋ยวต้องค่อยตรวจสอบ เดี๋ยวจะต้องมาซ่อมครับ ต้องหมุนตัวนี้ใหม่ เดี๋ยวหยุดคุยกับท่านผู้ชมแล้วก็ยังสิมาซ่อมครับ มาหมุนเข้า นี่ครับ อีกไฮ่หนึ่งเป็นบ่อ เรียกว่า แต่ก่อนเอิ้นว่าบ่อนั่นนี่ บ่อ 1 นี่ บ่อ 2 บ่อ 3 นี่ ไฮ่นี่ก็รู้สึกว่างามกว่าหมู่ เพราะว่ามันได้รับต้นน้ำเต็มๆ จากบ่อเลี้ยงกุ้ง ก็ปล่อยลงมาที่บ่อ 2 บ่อ 2 ก็ยังจั่งสิไหลลงไปที่คลอง 1 หรือหลุม 1 ส่วนบ่อ 3 น้ำก็สิไหลลงไปนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมกิจกรรมของผู้สูงวัย คิดว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ